เคยมีสุขกันไหม มี เคยมีทุกข์ไหม มี มีใครสุขแล้วสุขถาวรแล้วไม่ดับมีไหม ไม่มี เห็นไหม สุขดับ เวลาสุขดับไปแล้วโยมตายไปพร้อมสุขไหม ไม่ ยังนั่งอยู่ทุกคน ใช่ไหม แต่สุขก็ดับไปหลายรอบแล้วนะ ทุกข์ก็ดับไปหลายรอบ แต่โยมไม่ได้ตายไปตามมันจริงไหม นั่นแหละ มันไม่ใช่ของเรา แต่เวลาคนไปสำคัญผิดคิดว่าทุกข์เป็นเราเลยไปโดดตึกฆ่าตัวตายไง โง่ไหม โง่ เพราะไม่รู้คำพระพุทธเจ้า ก็เลยขาดปัญญา ใช่ไหม อ่า อย่างเงี้ย และพอหลงว่าสุขเป็นเรา ก็เลยแสวงหาสุขเกินประมาณ ฆ่าเขาแล้วเพื่อความสุขก็เอา ขโมยเพื่อความสุขก็เอาจริงไหม การผิดศีลธรรมจึงเกิดขึ้นใช่ไหม เพราะว่าหลงยึดในความสุข ดังนั้นสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสุขที่ควรกลัว อย่าเสพมาก อย่าเจริญมาก